ประทับใจนะคะที่มาเรียนโมเดลนี้นะคะก็คือเป็นเรื่องของโรคภัยใกล้ตัวนะคะ หัวข้อที่เราได้เรียนในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของ เอ็น ซี ดี นะคะ โรคติดต่อโรคไม่ติดต่อแบบเรื้อรังนะคะซึ่งมันทำให้เราเข้าใจโรคมากขึ้นว่าจริงๆแล้วโรคโรคภัยพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากนะคะแล้วก็ใกล้ตัวทุกๆคนเลยโดยเฉพาะคนที่เรารักในครอบครัวนะคะแล้วก็ นอกจากได้รู้จักโรคแล้วเนี่ยยังรู้ในเรื่องของการที่จะแก้ปัญหายังไงหรือว่าดูแลตัวเองยังไงใช้ชีวิตยังไงให้ห่างไกลโรคพวกนี้นะคะซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญตัวเราเองต้องรู้ลึกรู้จริงก่อนนะคะเพื่อที่จะดูแลตัวเองได้อย่าง ดีถ่องแท้นะคะแล้วก็แบ่งปันความรู้ตรงนี้ค่ะไปสู่คนรอบตัวไปสู่คนที่เรารักทุกๆคนนะคะค่ะ ก็เป็นเรื่องของศาสตร์ lifestyle medicine นะคะก็คือเป็นวิถีชีวิตของเวชศาสตร์นะคะซึ่งง่ายๆเลยนะคะแล้วก็ได้รู้เรื่องของ หกเสาหลักด้วยนะคะที่ lifestyle medicine หกเสาหลักคืออะไรบ้างนะคะซึ่งง่ายมากๆนะคะทุกคนทำได้โอทำได้ค่ะ